สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับ ก็มาดูนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในตะวันออกกลางนะครับเมื่อท่าทีของรัสเซียเนี่ยที่แสดงออกนะครับต่อ บรรดาทูตนะครับหลายชาตินะครับนะถึงเรื่องของประเด็นอิสราเอลนะครับเป็นอย่างไรนะมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับ ปูตินช็อคทูตอิสราเอลนะครับในเครมลินด้วยสุนทรพจน์นะครับที่โปรปาเลสไตน์ สิ่งนี้ได้เกิดต่อมา ทูตของอิสราเอลนะครับเฝ้ามองขณะที่ปูตินได้เปรียบนะจากการตีลูกสำหรับปาเลสไตน์ประธานาธิบดีรัสเซียนะครับเตือนอิสราเอลของกฎหมายระหว่างประเทศปูตินนะครับเรียกร้องสำหรับการยุติต่อการต่อสู้ที่กำลังดำเนินไปในตะวันออกกลาง ประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับวลาดิเมียร์ปูตินได้เรียกร้องสำหรับการลดการขยายตัวบรรปลายในตะวันออกกลางปูตินนะครับได้กล่าวว่ารัสเซียต้องการที่จะป้องกันความขัดแย้งนั้นจากการขยายตัวบรรปลายเข้าสู่หนึ่งสงครามแบบเต็มรูปแบบ ผู้นำของรัสเซียนะครับยังได้ย้ำสำทับการสนับสนุนต่อรัฐปาเลสไตน์เป็นส่วนของวิธีแก้ไขปัญหาแบบสองรัฐ เขาได้รับบรรดาจดหมายต่างๆนั้นนะครับที่มีความไว้วางใจนะจากบรรดาเอกอัครราชทูตของต่างชาติที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ ยี่สิบแปด ชาติ พิธีการนั้นนะครับได้เกิดขึ้นในหอประชุมเซนต์อเล็กซานเดอร์ของพระราชวังเครมลินปูตินนะครับได้พบประชุมกับบรรดาเอกอัครราชทูตที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่จากทั่วโลกนะครับรวมถึงอิสราเอล ปูตินนะครับได้บอกบรรดาทูตตะวันตกว่ารัสเซียต่อต้านการคว่ำบาตรนะครับและข้อบังคับต่างๆที่ผิดกฎหมาย วลาดิเมียร์ปูตินนะครับประธานาธิบดีรัสเซียนะครับได้กล่าวสุนทรพจน์นะครับว่าผมจะไม่เปิดเผยหนึ่งความลับนะถ้าหากผมกล่าวว่าบรรดาการติดต่อแบบทวิภาคีระหว่างประเทศของพวกเราได้ถูกลดลงสู่ ระดับต่ำสุดนะทางการธุรกิจและสาธารณะความร่วมมือบนประเด็นต่างๆที่สำคัญนานาชาติและภูมิภาคได้ถูกแช่แข็งในขณะที่รัสเซียนะครับได้เป็นและก็ยังคงให้คำมั่นสัญญาอยู่เสมอต่อตรรกะเหตุผลของความร่วมมือที่มีประโยชน์ร่วมกันและไม่แสวงหาการเผชิญหน้าผมต้องการที่จะเชื่อว่าหนึ่งมุมมองที่มีเหตุผลและสมดุลของความร่วมมือกับรัสเซียจะมีชัยชนะ เมื่อประเทศของพวกเรามันเปิดที่จะมีความร่วมมือที่มีผลประโยชน์ร่วมกันกับ ทุกรัฐทั้งหมดนะโดยปราศจากการยกเว้นต่อบรรดาหลักการของความเท่าเทียมการไม่แทรกแซงในบรรดากิจการภายในต่างๆและการปฏิบัติตามของกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเข้มงวด นับตั้งแต่เอกอัครราชทูตของอิสราเอลปรากฏอยู่ที่นี่ผมจะกล่าวว่ารัสเซียกำลังสร้างความพยายามต่างๆที่กระตือรือร้นเพื่อที่จะป้องกันความขัดแย้งในขณะนี้ของปาเลสไตน์และอิสราเอลจากการขยายตัวบรรปลายเข้าสู่หนึ่งสงครามใหญ่ในตะวันออกกลาง พวกเราเชื่อว่ามันเป็นไปได้เพียงแค่ที่จะกลับคืนบรรดากลุ่มต่างๆนั้นสู่เส้นทางของการไกล่เกลี่ยประนีประนอมเท่านั้น และบรรลุผลสำเร็จหนึ่งการตั้งถิ่นฐานที่ยั่งยืนและระยะยาวบนหนึ่งพื้นฐานทางกฎหมายนานาชาติที่ได้รับการยอมรับโดยทั่วไป และหนึ่งเงื่อนไขที่สำคัญสำหรับการกลับคืนสู่สันติภาพในภูมิภาคนั้น คือการนำมาใช้ปฏิบัติของสูตรสองรัฐนั้น ที่ได้อนุมัติโดยวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆของสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติและสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาตินะครับ เหมือนข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับ ก็เป็นการแสดงออกนะถึงจุดยืนของรัสเซียนะท่ามกลางบรรดาทูตต่างๆที่มีการแต่งตั้งใหม่นะครับ จาก ยี่สิบแปด ชาตินะครับทั่วโลกนะครับที่มา เอ่อเรียกว่ามอบหนังสือแต่งตั้งนะทางการทูตนะให้แก่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับของทางรัสเซีย ซึ่งปูตินก็ใช้โอกาสนี้นะครับในการนะพูดถึงประเด็นความขัดแย้งนะของรัสเซียกับตะวันตกนะครับ ว่ารัสเซียก็ไม่ต้องปิดบังอะไรนะครับว่าเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับตะวันตกมันลงถึงจุดต่ำสุดนะครับ ไม่มีการพัฒนาคืบหน้าใดๆนะก็พูดง่ายๆมันไม่ได้ดีขึ้นนะ แล้วก็รัสเซียก็เตือนนะครับว่าถ้าร่วมมือกับรัสเซียเนี่ยนะยังมีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยรัสเซียไม่ได้มุ่งแสวงหาการเผชิญหน้ากับใครนะต้องการ ที่จะเรียกว่าใช้เหตุผลและสมดุลของความร่วมมือก็จะมีชัยชนะทุกฝ่ายนั่นเองนะครับเราพูดถึงเรื่องประเด็นของความขัดแย้งในตอนกลางนะครับระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลเนี่ยซึ่งรัสเซียพยายามนะจะป้องกันนะการขยายตัวบรรปลายนะของความขัดแย้งเนี่ยนะแล้วก็พยายามจะลด ระดับการขยายตัวบรรปลายลงนั่นเองแต่ว่ารัสเซียก็กล่าวเน้นย้ำนะครับว่า เขานะสนับสนุนนะวิธีการแก้ไขปัญหาแบบสองรัฐ นะก็คือเขาเห็นด้วยกับการที่ใช้วิธีแก้ไขปัญหาของสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแล้วก็ที่มีการลงคะแนนเสียงนะครับในสมัชชาใหญ่ของสหประชาชาตินะครับที่จะให้มีสองรัฐนั่นคือมีรัฐปาเลสไตน์แล้วก็รัฐอิสราเอลนะที่มีเอกราชนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการกระทำนี้มันอยู่ในท่ามกลางนะบรรดาทูตต่างๆก็มีการพูดนะต่อหน้าทูตอิสราเอลนะครับซึ่งได้แต่เฝ้ามองดูนะว่านี้รัสเซียเนี่ยเขาแสดงความชื่นชมโปรไปทางปาเลสไตน์นั่นเองนะครับติดตามสถานการณ์ต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ